คำพูดสุดท้ายนักบินของเจ้าสัววิชัย นายวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของ King Power และสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่ประสบอุบัติเหตุจนคนบนเครื่องบินเสียชีวิตทั้งหมด ล่าสุดวันที่ 6 กันยายน 2566 หน่วยสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของสหราชอาณาจักรได้เปิดเผย ผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการ จากกรณีเฮลิคอปเตอร์ของนายวิเชียรศรีวัฒนประภา เจ้าของ King Power และสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ประสบอุบัติเหตุ ตกขณะออกจากสนามกีฬา King Power ว่าเกิดความบกพร่องของระบบเฮลิคอปเตอร์ ไม่ใช่ความผิดพลาดของนักบิน โดยมีการเปิดเผยบทสนทนาของคนบนเครื่อง และนักบินในขณะเกิดเหตุ โดยผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังร้องตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ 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 ขณะที่เครื่องบินเริ่มหมุนแบบไร้ทิศทาง ซึ่งทางนายเอริก สวาเฟอร์ นักบินวัย 53 ปีพูดว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเฮลิคอปเตอร์รุ่นออกัสตา เวสต์ SW169 ของบริษัทลีโอนาร์โด ได้ตกกระทบพื้นจากระดับความสูง 130 เมตร แล้วระเบิดลุกเป็นไฟ ทำให้ผู้โดยสารทั้ง 3 คนประกอบด้วย นายวิเชียรศรีวัฒนประภา นางสาวนุสราสุขนาไม้พนักงาน King Power นายกวีพร พันแพร และนักบิน 2 คนคือ อิสลาเบลโรซา เลโวโควิช และเอริก สวัฟเฟอร์เสียชีวิตหมดทั้งลำ ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ทะยานขึ้นจากสนามบิน King Power Stadium หลังสิ้นสุดการแข่งขันพรีเมียร์ลีก